แบ่งครึ่งทาโกะเป็น4ส่วนค่ะ แบ่ง4เสร็จแล้วต่อมาเราจะมาแบ่งให้เป็น8นะคะ โดยหั่นจาก ด้านในของขานะคะ
ママ、ママね、どんぐり一つあげる。
ขอบคุณค่ะ
どんぐり、はい。
อาริกาโต
松ばっかり。貸して。
ก็จะได้8ขานะคะ แล้วก็
あ、ちょっとね、
จิ้ม
待って。ちょっと待って。ママも見たい。
ให้เป็นตาทาโกะค่ะ
フライパンさい、
ให้
なんか。
โอเคค่ะ แล้วก็เปิดไฟค่ะ อะไรนะคะ
น่าอร่อยไหมคะ
น่าอร่อยนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะแม่
ว้า
เห็นไหมอาชีเริ่มออกมาแล้วใช่ไหม
ว おいしくなれ、おいしくなれ、おいしくなれ。話してない。
มันจะตกลูกมันจะตก
ぎゅぎゅぎゅ
ค่ะทาโกะจะได้กางออกสวยๆนะคะ
ぎゅするか。
ด้านข้างสุกดีเราก็จะกางขาออกแบบนี้นะคะ ด้านข้างสุกดีเราก็ จับตั้งขึ้นค่ะ กางขาออก
あのね、今日何のフォークがいい？今日ママはパンタフォークがいいわ。9枚。
ต่อมาเราจะมาใส่ตาให้ทาโกะกันนะคะ โดยวันนี้มาม่าจะใช้ งาดำนะคะ เอามาทำเป็นตาของทาโกะค่ะ
なんか。
เราก็เอางานะคะมาใส่
ママ。こまさ
เราก็จะได้แล้วค่ะ
な
ทาโกะ
あごまろ。
น่ารักน่ารักนะคะ
なら
นี่ค่ะ เราก็จะได้เป็นตาทาโกะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นตาทาโกะแบบนี้นะคะ
ไม่ก็มี